Tay chân đâu hết rồi nào?
สวัสดีครับ มาพบกับ Porto no1 นะคะ วันนี้ปอโต้จะพาพ่อไปไต่แรงสี่วีสี่ นะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
จะเป็นยังไงจะไปเทียนไขหรือ ว่า อะไรเราไปดูกันเลยนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก่อนแรกนะครับ ขอเชิญพ่อก่อนนะครับ เชิญแล้ว สวัสดีครับ
ครับ
เราจะไปเล่นกากบัต
อืม
กากบัต
กกากบาท
ใช่ กดยังพ่อม ไปเลย
ไปเลย
เราจะโอ้ย เจอห้องเร็วมาก
เดี๋ยวครั้งนี้ป้าแบกใช่ไหมเนี่ย
The true clash is upcoming
ใช่ตอนนี้น่าจะเจอแรงแกนครับ
between me and Horizon.
ดูทรงแล้ว เพราะป้าแรงอันนี้ไง
ป้าแรงสูงแล้ว
ดูก่อน
ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เจอแรงแกน ตอนนั้นผมกดกับเพื่อนเจอแรงแกน
ป้า ป้าแรงสูงยัง
อืม ยังไม่สูง แรงยังเริ่มต้นอยู่เลยครับ
เอ้า เล่นตั้งนานแล้วมันไม่สูง
อันนั้นเล่นสี่วีสี่ทั่วไป
อ๋อ
อันนี้พามาเจอของจริงแล้ว
ของจริงแล้ว
ใช่
ป้าเก็บเอ็ดเลย
อืม
หายไปไหนหมดแล้วล่ะ
เขาอยู่ฝั่งขวาครับ ไม่ฝั่งขวาก็แอบ
อย่ามายุ่งกันนะ
เขาอยู่ฝั่งขวาครับปะ
น่าจะอยู่ในโกดังหรือเปล่า สงสัยอยู่ในโกดังแน่เลยนั่นไงนั่นไงอยู่ด้านหลังเรา
ดาวครับ ดาวครับ
โอ้ข้างบนอยู่ข้างบน
เรียบร้อยครับ หัวแตกสอง
Triple kill.
หัวแตกสาม โอ้ my god
บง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 ยังไม่ได้ยิงเลย
แป๊บนึงนะครับ ทุกคนขอปรับ อืม อันนี้ก่อนนะครับ มาครับทุกคน ผมว่าผมน่าจะตึงอยู่ พอประมาณนะครับ ปอซื้อ เล่นปืนอะไรอ่ะ โอ้โหปาเล่นปืนรัวเลยเหรอ
ปืนรัวสิ แต่ว่าแบบ
เขาวิ่งชาร์จเข้ามาก็แบบรัวหัวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> เอาไว้ไปแจกเขา
แจกครับแจกครับ มาแจกปืนครับ เขายิงแบบฟรีเลย เราฟรีสไตล์ครับ เล่นเลย ไม่ต้องซีเรียส
หายไปไหนหมด
First blood.
ปีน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 อุ้ย อ้าจะแตก เจอแล้วเจอแล้ว เขาอยู่ข้างบน เราจะวิ่งรอดนะครับ สเต็ปวิ่งรอดเลย
โอ้ย
หัวแตกสองครับ
ยิงมั่วลบคมกริบครับผม
Double kill.
Fire in the hole ไปเลย ตูม
อยู่ไหน อยู่ไหน
เขาน่าจะแอบนะครับ โอเค ไม่ได้อยู่ในนี้
เดี๋ยวเจอกับพลังเห็ด
ฝรั่งเห็ด
ที่ปลาไม่ตายเพราะปลากินเห็ด
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันอยู่ อ้าว เขาเปิดเขาเปิดคนแล้ว
Triple kill.
เรียบร้อย
ยังไม่ได้ยิงเลือดใครลดสักคนเลย
ผมว่า Free Fire อ่ะเขาจะอัปเดตแล้วนะครับ เขาแจ้งมาแล้วว่า อัปเดตต่อไปจะไม่มีการชุบแล้วนะครับ ก็คือยิงยิงล้ม สมัยก่อนเขายิง ก่อนจะตายเขาต้องล้มใช่ไหมครับ ล้มแล้วชุบได้ แต่อัปเดตใหม่นี่ก็ชุบไม่ได้นะครับ ใครว่าดีบอกผมเลยครับ ใครว่าไม่ดีบอกผมด้วยใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ครับแต่ตอนนี้เรามาเล่นก่อนนะครับ
หรือ หรือเป็นแบบอื่นก็บอกกันได้นะ ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
โป้ง ไอมันอันอ้ำอน แล้วทำไมเขาไม่ออกมาเลยอะ คุณลอง
ทีมเราก็ไม่ออก
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเขาอยู่ด้านนั้น ไหวไหมไหวไหม
โอ้มันยิงปลาแล้ว
หัวแตกครับหัวแตก ดาวว้าวระเบิด เกินปุยมุ้ยระเบิดมาเลย เรียบร้อย
อยู่ข้างบน
เข้าหัวแล้ว
Thanks.
เจ็บแล้ว
เอ้ยเขาอยู่
อยู่บนอยู่บน ลิงล้มไปแล้ว
สวย ใครก็ได้ชุบหน่อย
ปาชุบไปให้
เพื่อนมาชุบแล้ว
อ่ะเพื่อนชุบไปเลย
First.
มันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บแล้ว
Double kill.
โอ้ตาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้เป็นไงเป็นไง
<laughs>
บอกแล้วอย่าให้ปลาเอาจริง <laughs> อืมเอ้ยปลาโหดจังเลย
ไปเล่นเราตอนนั้นเราไปเล่นซีซีธรรมดามาไงป้าได้ฝีมือแล้ว
เหรอ
ป้าเก่งแล้ว
เหรอ นี่ปลาเริ่มเก่งเลยใช่ไหม
ใช่
ปลาขึ้นแรงสูงๆแล้ว ฟุกจังเลย อ๋อชนะเพราะพลังเห็ดไง
ใช่
ปลากินเห็ดเยอะ
เห็ดก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเราซื้อเห็ดไปอ่ะ มันจะช่วย เวลาเราออกวงเลือดเราจะลดใช่ไหมครับ อันนี้พลังเห็ดเราจะลดนะครับ คนไทยบ้านชาวอีสานทุกคน <laughs>
ดูฝั่งไหนมาฝั่งไหนมาฝั่งไหน ฝั่งขวาฝั่งขวา
หัวแตกแล้ว
โอ้ ฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็มา เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
อ่าจะแตก
Double kill.
หัวแตก หัวตัก หัวตัก ชนะแล้ว
โย โอเค
เราก็จะต่ออีกเกมนึงนะครับ นี่ วันนี้เราจะขึ้นไดมอนด์หนึ่งเลยนะครับ อีกแต้ม อีกดาวเดียวนะครับ
เนี่ยป้าว่าจะขึ้นอะไร
เอ่อ
เนี่ย บอลเหรอ
บอลสอง ไปจะขึ้นบอลสอง
อ๋อ นี่เอาปลาขึ้นบอลสอง
นี่ขอแต่งตัวใหม่ก่อน อืม แต่งตัวยังไงดีนะ นี่ แล้วก็ใส่ชุด Attack All Around ก็เลย ครับมาครับ
โอ้
นี่
เจอห้องไวไหม
ใช่
I trained myself for this on Bermuda.
ขอ อย่าให้เจอเกณฑ์นะครับ ว้าว
เจอโฮโถสิดี จะได้สนุกสนุก
ใช่ มันมากเจอคน
เอ้ยปืนคู่ดีกว่า ใน
คาบอย
จากทหารปืนคู่
อันนี้นักแข่ง หัวไม่แตก
เขาอยู่ในนี้ เจ็บ ล้ม ล้ม
ล้มล้มล้ม
First blood. Double kill.
หัวแตก
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนปลายยิงได้หลายตัวอยู่
ใช่ใช่ยิงเขาเจ็บแล้วก็ดาวด้วย
เหรอ โอ้โห สมควรเป็น เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวต้องหาเห็ดกินก่อน กินเห็ดตังหมด
ของผมก็หมดเหมือนกันป้าทำ damage ได้สามร้อยสามสิบเก้าเนี่ย โคตรโหด นี่ละฮะ เราก็จะดักตรงนี้นะ airdrop ลงมาแล้ว airdrop ลงมาแล้ว อ้าว เรียบร้อย เพื่อนยิง down หนึ่ง
มันมาทางไหน มาทางไหน
ไม่รู้ครับ แต่เพื่อนยิง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
First blood.
เขาอยู่ข้างล่างหัวแตก
Double kill.
มันมา เขาอยู่ไหนกัน โอ้ยโอ้ยโดนยิงแล้ว มันมาจากไหน โอ้โห ด้านหลัง โอ้ย
เจ็บไปแล้ว
มันอยู่ด้านหลังนะ มาแอบก่อน
เรียบร้อย
อ้าว <laughs>
Thanks.
โอ้ ไม่ตายดี ได้ปืน
อืมอยากเล่น
ได้ปืน
เอ ดับเบิลยู จังเลยอ่ะอยากเล่น เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู ซึ่งไม่เคยโดน
ในนี้เพื่อนเราเล่นสองคนนะฮะ เก่งยังกู
ไปด้วยทุกคนไปด้วยทุกคน
อันนี้เราจะวิ่งมาอ้อมรั้ว ดักยิงได้ตรงนี้สบายมากเลย
อุ๊ยนั่นไงเขาอยู่นี่
เรียบร้อยเพื่อนดาว ผมใส่เลยผมไม่กลัว
First blood.
เรียบร้อยดาว
Double kill.
เจอแล้ว
ปาระวัง
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยเขาอยู่ข้างบน ป้าไหวไหม เขามาซ้ำโตแล้วเขาอยู่ข้างหน้าบ้านป้า
Triple kill.
ตายเอ้
โอ
อ
ยมันลุม มันลุมปลาหลายคน
ใช่
โอ้ยสูสีสู้สี
โอ ยงอยงอยซื้อ เอ ดับเบิลยู ไม่ได้อีกแล้ว
Need equipment.
เกมนี้สูสี
ใครก็ได้ซื้อให้หน่อย เอ ดับเบิลยู
มันแพงอะดิ
เออไม่มีปืนเลยอะ
ชื่อปืนธรรมดาปืนปืน
ตังเหลืออยู่หนึ่งร้อย <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้เลยรอเก็บ airdrop ละกัน airdrop มาตรงนี้เราก็จะอ้อม
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
เรียบร้อย
มันยิงฟ้า
อ้าหัวแตก
โอ้มันแปลงเป็นต้นไม้อ่ะ
ใครก็ได้ชุบหน่อยใครก็ได้มาชุบหน่อย
มันแปลงเป็นต้นไม้ มันแปลงเป็นต้นไม้ โอ้ลงไปหมดเลย
First blood.
โอ้ โอ้สองสามคนเลย
อุ้ยอุ้ยไอ้ป้าเอาป้าเอา
Double kill.
โอ้ล่วงเลย
เออ จังหวะนี้ป้าตายเลยเอาโดนซ้ำศพ
<laughs> โอ้โดนอีกแล้ว
ป้า นี่นะครับ สังคม Free Fire อย่างนี้แหละครับ
ปกติปกติ <laughs>
Need equipment.
มาผม อย่าให้ผมจับ
Need equipment.
เอดับเบิลยู มาผมจับ เอ ดับเบิลยู แล้วทุกคน แบบเร็วเปิดเลยแล้วกัน ผมจะสับแบบรัวๆเลยนะ
สงสัยฟ้าต้องเอาลูกซองด้วยสักอัน โอ้ตังค์หมด
ปอโต้ดักตรงนี้เองโอ้ยขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ปอโต้ฟุบเลย โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว
มาทางซ้ายมาทางซ้ายสองตัว
แล้วฮะ สวย
ล้มหนึ่งล้มเลย
First blood.
ตีให้ตายตีงูต้องตีให้ตาย
ถ้าไม่ตาย เราตายแทน
อย่ามันมาฆ่าปะนั่นไงอยู่นั่น โอ้โห
ไปไหม
มันปรากฏมันตั้งไอวอลอ่ะปะตั้งไอวอลไม่เป็นมันตั้งไอวอลแล้วมันยิงป้าเอ้ยเกือบตาย
Double kill.
ได้ป่ะลูก
เรียบร้อยดาว
โอเคตัวด้วย เหลืออีกสองตัวอยู่ฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้ว ล้ม
ดาว
Double kill.
โอเคอีกตัวหนึ่ง ปั๊มยา
พี่ชาย
มันอยู่ทางไหน โอ้ยมันอยู่นี่มันเอาลูกซองยิง
พี่จริงจังครับ
โอ้โหมันจะตายแล้วโอ้มันแปลงเป็นต้นไม้
พี่จะเข้าไปเลย เดี๋ยว
โอเค
Triple kill.
เรียบร้อย
ไปยิงมันจะตายแล้วมันแปลงเป็นต้นไม้
<laughs> นี่บอกแล้วอย่าให้ผมจับ เอ ดับเบิลยู อย่างนี้แหละครับทุกคน
โอ้ยฟุกชัดๆ
นี่ครับแจกปืนครับแจกปืน แจกปืนครับ
ป้าเอาลูกซองควงไว้อันนึงว่ะ ปืนโปรดป้า ลูกซองควง
เอ ดับเบิลยู ก็ปืนโปรดผม สับรัวมากผม
มัน
ผมอะ
มามานั่งตรงนี้หน่อยเพื่อน
สับรัวแต่ไม่โดน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ โอ้ย
โอ้ยเขาอยู่ตรงนี้
โอ้ย
ตัวเราตัวเราตรงนี้แล้วเพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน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 ชุบได้
โอ้ยปลาตาย โอ้ปลายิงไม่โดนเลยโอ้มันซ้ำไปโอ
First blood.
เรียบร้อย
เค เพื่อนสู้ๆ เพื่อนสองคนนี้สายแบกเลยนะเนี่ยสู้ๆนะเพื่อน
อันนี้โต๊ะ
อุ้ยดูเนี่ยนี่ไง นั่นไง มองเห็นเหรอต้นไม้ ศึกคนดวลศึกคนดวลสไนครับผม ระวังข้างล่างข้างล่างเห็นไหมมันมาแล้ว <laughs> เห็นไหม
อ้าอ้า อ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> ยีเป็นแต๋วเลย
เอาจะสับปืนทำไมล่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยร่วง
เรียบร้อย
เรียบร้อยร่วง
โอ้ยว้ายตาย
Double kill.
เอ้ยเพื่อนเอาอยู่ เอาวะหนึ่งหนึ่งวะ หนึ่งหนึ่งวะหนึ่งหนึ่งวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งหนึ่งวะ นัววะ
Double
เอ
น่
kill.
อ
า
ชนะ
บอกแล้วอย่าให้เพื่อนต้องเอาจริง
อันนี้ตัวได้ เอ็ม วี พี
ตัวเอ็ม วี พี ป่ะ
นี่ขึ้นได้วันสองแล้ว
อ่าป้าเหลืออันนึง
That helped me work up my appetite.
อ่ะอีกตาหนึ่งไหมล่ะ
Mukbang time!
อ๋อเหรอ
อีกตาหนึ่งไหมป้าจะขึ้นบอลสอง
ได้ ได้ครับ
ถ้าแพ้มันจะขึ้นไงถ้าแพ้มันลดใช่ไหม
ถ้าแพ้ลดลดดาวครับ
อะไร
อันนี้เราก็จะแต่งตัวเป็น อันนี้แล้วก็ เดี๋ยวฮะ โอ้ยกดผิดอีกแล้ว Oh my gosh Oh my gosh
ก็เพลอะไรอะ
นี่ครับ ก็เลย มาครับทุกคน
ตาสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ป้าจะขึ้นบอลสองหรือไม่
ถ้าป้าได้ เอ็ม วี พี เขาบวกสองสองดาวเลยนะ
เหรอ
I trained myself for this on Bermuda.
เฮ้ยมีปืนสองกระบอกอีกแล้ว ปืนโปรดป้าเลยใช่ไหม ปืนโปรดป้าเลยใช่ไหม
มันเท่ดีอะ ดูมันถือดิ เห็นไหมตัวทหาร
ใช่
มันจะกระเจมบอย จะอ้อมไปทางไหน
เขา
เฮ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงนี้
นั่นเนี่ยผมรู้นะ วิ่งก่อนก็ก็กลัว
โดดล้มเหรอ
ยังครับ แต่กำลังจะล้มแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันคนมันคานอยู่ข้างบน มาตามให้
First blood.
เรียบร้อยดาวสอง
โอเค เฮ้ยนั่นไง มันวิ่งหนีไป
เรียบร้อยเพื่อนได้เรียบร้อย เรียบร้อย
Double kill.
อื มโหด ไม่ต้องถึงปลาเลย
ใช่ ฟ้ายังไม่ได้คิวสักตัวเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยแต่ปลายิงซ้ำมันให้อยู่
ใช่
Need equipment.
มีแจกเคียวครับ แจกเคียวครับ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วครับทุกคน ผมว่าทางนี้ต้องมาแน่นี่ไง
มันวิ่งมาทางขวา
ด้านซ้ายมี
ทางขวาก็มี มันมาแล้วมันไปทางขวาแล้ว ผมกลัวอยู่มันไปทางขวา
เรียบร้อยครับดาวครับ
First blood.
เลขสอง มันวิ่งมาแน่เลย อยู่ใสอยู่ใส เอ๊ะ
เจอแล้วครับ
อยู่นั่นเหรอ
เรียบร้อย
เอ๊ะอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ข้างล่าง
หัวแต
Triple kill.
กหมดตี้
มันไปแอบอยู่ข้างล่าง
จ้าเขาไปแอบข้างข้างล่างหมดเลยอ่ะ
เออ ป้าก็หาไปเถอะหาไม่เจอ
เก็บปืนครับ
Need equipment.
อีนั่นเนยเนาะนั่นนี่ โอเคตรงนั้นไม่มี
เอ้า อยู่ในเจออยู่ในเจอ
จ้า
First blood.
โอ้ยนู่นนู่นอยู่ข้างบนเอ้ยอยู่ข้างล่าง เจ็บเจ็บ
อะไรฮะ
ออกซ้าย ไปทางซ้ายแล้วไปยิงอยู่
เรียบร้อย
Double kill.
ไปยิงมันเจ็บแล้ว
ป๊ะ
หืม
เธอมีอะไรจะให้
อะไร โอ้ปลาเก่งมาก ให้เพิ่มเก่ง เพิ่มเติมพลัง ช่วยให้ แข็งแรงและวิ่งไว
เราไปด้านนั้นดีกว่า นั่นเห็นไหม
ลงซ้ายไปอ้อมไปหาดีกว่า อ้อมไปอ้อมซ้าย
ป้าระวังนะ
โอ้
ตรงนั้นมีเยอะมาก
ปลาเดี่ยวปลาก็ชนะแล้ว
จริงเถอะ นี่นี่นี่เพื่อนโดนเปิดไปแล้ว
นี่ปลาจะไปตุยหลังมัน
เอาไงครับ เอาไงครับ
ไม่ปลาขึ้นไม่ได้ โอ้ออกนอกวงแป๊บเดียวตายเลย <laughs> ตายวง <laughs> วงกัดเจ็บมากเลย ชีวิตรันทด ป๊าป๊าตายวง
เรียบร้อย
ตึงตึงอ้าวบอลสองสินะ
ไม่รู้ว่าป๊าจะขึ้นหรือเปล่ามัน อีกแต้มหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
บอลสองแล้ว
บอลสองอะครับ โอเคจบ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ